อือฮึ
นั่นไงคะมันมีหลายเสียงเลย
ช้าๆนะลูก ทำยังไงก่อนครับ
อืม พอละเก็บหัว
เกือบแป๊บแป๊บแป๊บ
เนาะ
อืม
มันคืออะไรหมุนขึ้น
เก็บหัว นี่ไง เอาหัวออกมา นี่ตรงสำคัญแล้ว หัวมันอยู่ตรงนี้ ตรงแขนนี่ไง
เอาหัวขึ้น
เอาหัวออกมา โยกออกมา
ยกออกมา แล้วก็ต่อ
ใช่ แขนคือตรงนั้นแหละ
ก็คือดึงหัวอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่หัวมันอยู่ตรงแขน
เอาอีกรอบแอสไซ อีกรอบครับ
เอาตรงแขน เอาตรงหัวแขน เอาหัว
เอาออกใหม่สิ
เอาหน้ากากออกก่อน แล้วหัวเก็บเข้าไป นี่
หัวมันอยู่ตรงนี้
นี่ ดึงออกมา
ก็คือดึงออกมา
ดึงออกมาจากแขนนี่ ดึงหัวออกมา ไม่ดึงหัวเนี่ย หัวหุ่น
หัวเมื่อกี้ที่จะใส่ไอ้สีฟ้า
หัวหุ่นเนี่ย นี่ไง
คือต้องดึงอันนี้ออกมาใช่ไหม เมื่อกี้คือไม่ได้ดึงใช่ไหม
นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป แค่นั้นแหละ จบละ
นี่แค่นี้เนาะ